เข้าสู่ครึ่งหลังเดือนสิงหาคมแล้วจะมีพายุเข้าไทยไหมฝนจะตกมากพอหรือเปล่าและพื้นที่ไหนต้องเตรียมรับมือกับฝนชุดใหญ่ก่อนใครไปดูกันเลยครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับนี่คือสถานีรักโลก 360 องศากับผมแซ็กธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณวันนี้เรามาอัปเดตกันต่อว่าอากาศในช่วงครึ่งหลังที่เหลือของเดือนสิงหาคมปีนี้จะเป็นอย่างไร การเข้าสู่ครึ่งหลังเดือนสิงหาคมคือช่วงเวลาสำคัญของฤดูฝนเพราะตามข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาช่วงสิงหากันยาคือช่วงที่ฝนจะตกหนักสุดและถี่สุดของฤดูกาลโดยการคาดหมายฝนทั้งเดือนสิงหาคมปีนี้พบว่าเหนืออีสานจะมีฝนรวมใกล้เคียงค่าปกติขณะที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝนจะต่ำกว่าค่าปกติ คำถามคือแล้วฝนในช่วงครึ่งเดือนหลังจะยังดีอยู่ไหมคำตอบคือมีโอกาสสูงเพราะว่าร่องมรสุมหรือร่องฝนจะพาดผ่านตอนบนของไทยอย่างต่อเนื่องประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีกำลังแรงตลอดช่วงด้วยแบบนี้ก็ชัดเจนครึ่งหลังเดือนสิงหาคมโอกาสมีฝนยังอยู่ในเกณฑ์ 60-80% ของพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งคลื่นในอันดามันและอ่าวไทยตอนบนก็จะสูง 2-3 เมตรอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรสำหรับการเฝ้าระวังพายุหมุนเขตร้อนก็ยังคงต้องจับตากันต่อนะครับเพราะกรมอุตุนิยมวิทยาระบุชัดสิงหากันยาคือช่วงที่มีโอกาสเกิดพายุหมุนเขตร้อนที่อาจเคลื่อนเข้ามาใกล้หรือผ่านเหนืออีสานตอนบนได้คอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับนี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของอากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนสิงหาคมที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก360องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว